น้องครับก็มาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชัน part ที่ 2 อันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดกันเรื่องของการหาค่าโดเมนกับ range ถูกไหมแล้วเราก็ขึ้นโจทย์ไปนิดหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของฟังก์ชันในเรื่องของโดเมนกับ range กันต่ออีกนิดนึงแล้วนะครับ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจมากขึ้น มาดูเลยครับ ในข้อที่ 4 ในข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่า if ตรงนี้เติมไปนิดนึงนะครับ มันตก fx เท่ากับ square root x บวก1 and if the domain of x is the set 3 8 15 then which of the following set indicate the range of fx ก็คือพูดง่ายๆเขาถามว่า range เป็นเท่าไหร่ตัวนี้ถูกไหมครับ ให้หาว่า range ที่เกิดจากเซตเนี้ยเป็นเท่าไหร่ โดยที่เขาให้โดเมนมา โดเมนคือเซตของตัวนี้ อันนี้คือโดเมนครับ แล้วก็ให้ฟังก์ชันมาด้วยก็คือ fx เท่ากับ root x บวก1ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้โดเมนมาให้ฟังก์ชันมาทำหา range ง่ายมากเลยถูกไหมเพราะ range ก็คือค่าของ y นั่นเองถูกไหมครับ หรือค่าของ fx นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แค่เอาค่า x เนี่ยลงไปแทนใน fx ก็จบละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ3ถูกไหมพี่แทน x เป็น3นะ ถ้า x เป็น3เราก็ได้ว่า range ก็คือ f 3จริงไหมครับ หรือก็คืออะไรนั่นเอง square root ของ3บวก1ก็คือ square root ของ4ถอดออกมาก็คือ2นั่นเอง ตัวต่อมา ถ้าเกิดว่า x เป็น8เราก็จะได้ว่า range ก็คือ f 8นั่นเองถูกไหมครับ ก็คือ square root ของ8บวก1ก็คือเท่าไหร่นั่นเองครับ square root ของ9ถอดออกมาก็คือ3นั่นเอง ในขณะเดียวกันถ้า x เป็น15 range ก็คือ f 15ถูกไหมครับ ก็คือ square root ของ15บวก1ก็คือ square root 16ถอด square root ออกมาก็คือ4นั่นเอง เพราะเราก็ได้แล้วครับ range ของเราก็คือเท่าไหร่นั่นเองครับ มันก็คือเซตของ 2 3 และ 4 นั่นเอง ก็ตอบข้อ B นั่นเองถูกไหมครับ ก็จบแล้ว แค่นี้เองไม่ยากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 5 กันต่อครับ มาดูในข้อที่ 5 กันต่อนะครับ ในข้อที่ 5 เนี่ยเขาบอกงี้ครับ if the domain of fx equal to x ส่วนด้วย5ลบ x แล้วก็5ยกกำลังลบ x นะครับ if the set มาดูข้อที่ 5 กันต่อนะครับ ในข้อที่ 5 เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ if the domain of fx เท่ากับ x ส่วนด้วย 5 ยกกำลังลบ x is the set -2 -1 0 2 then fx cannot equal ก็คือถามว่าค่าของ fx เนี่ยเป็นอะไรไม่ได้ หรือว่าค่าของ range เป็นอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ เมื่อกำหนดให้ฟังก์ชันคือตัวนี้ นี่คือฟังก์ชัน แล้วก็บอกค่าโดเมนมาให้ด้วย โดเมนคือตัวนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราอ่านดีๆเขาบอกว่า if the domain of ฟังก์ชันตัวนี้ is the set ตัวนี้ก็คือโดเมนคือ-2 -1 0 2 แล้วก็ถามว่า range เป็นอะไร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมาก ก็คือเราก็แค่เอาตัวโดเมนเข้าไปแทน แล้วหาว่า range เป็นอะไรได้บ้าง แล้วก็ไปดู choice ว่าตัวไหนเป็นไปไม่ได้ ก็ตอบตัวนั้น แค่นั้นเองครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูเราจะพบว่าf ตัวนี้พี่ขอเปลี่ยนเป็น y เลยนะ จะได้ดูง่ายครับ y เท่ากับ x ส่วนด้วย 5กำลังลบ x ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูปุ๊บเนี่ย เราจะพบว่ามันอยู่ในรูปกำลังที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถูกไหมพี่ขอเปลี่ยนนิดนึงครับ ปรับนิดนึง ยกกำลังติดลบเนี่ย จริงๆมันก็คือเศษส่วนถูกไหมมันคือ1ส่วน5แล้วทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ครับ x หรือว่า1ส่วน5กำลัง x อย่างนี้ก็ได้ เสร็จปุ๊บ มันเป็นเศษส่วนซ้อนกันถูกไหมเราสามารถปรับเศษส่วนซ้อนกันได้โดยที่เปลี่ยนเศษเป็นส่วนถูกไหมครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณถูกไหมก็คือ x คูณด้วย5ยกกำลัง x ส่วน1ไม่งงนะครับตรงนี้ เพราะเราก็จะได้ว่า y จะมีค่าเท่ากับ x คูณด้วย5ยกกำลัง x นั่นเองครับ พอเราได้ค่า y มาปุ๊บเนี่ย จัดรูปเรียบร้อยเนี่ย เราก็แค่เอา x ลงไปแทน เพราะเนี่ย ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า x เป็น-2ถูกไหมครับ ถ้า x เป็น-2เราแทนลงไปปุ๊บ เราจะได้ว่า y จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ-2คูณกับ5ยกกำลัง-2เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ-2 5ยกกำลัง-2ก็คือ1ส่วน5กำลัง2ก็คือ1ส่วน25นั่นเอง เอ้ยถูกแล้วครับ1ส่วน25เพราะฉะนั้นก็ได้แล้วครับ ก็คือ-2ส่วน25ซึ่งมีใน choice ถูกไหมครับ ก็คือตอบไหม ไม่ตอบนะครับ เพราะถ้าถามว่าตัวไหนไม่ได้ ตัวต่อไปก็คือ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ-1ถ้า x เท่ากับ-1เราก็จะได้ว่า y ก็คืออะไรครับ-1คูณกับ5ยกกำลัง-1ซึ่งก็คือ-1ส่วน5นั่นเองถูกไหมครับ ต่อมาถ้าเกิดว่า x เป็น0บ้างขอเขียนตรงนี้นะครับ ถ้า x เป็น0เราก็จะได้ว่า y จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ y จะมีค่าเท่ากับ0เลยจริงไหมเพราะว่า x เป็น0ปุ๊บเนี่ยคูณกับอะไรก็เป็น0ดีๆถูกไหมครับ ตัวต่อมาถ้า x เป็น2อ่ะ ถ้า x เป็น2ก็จะได้ว่า y จะมีค่าเท่ากับ2คูณกับ5กำลัง2ซึ่ง5กำลัง2ก็คือ25 25คูณ2ก็คือ50นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นไปไม่ได้ก็คือ5นั่นเอง โอเคไหมครับ มันเป็นได้ทุกตัวยกเว้น5เขียนนะเดี๋ยวเราดูข้อ6กันต่อนะครับเอามาดูกันต่อครับในข้อที่6ข้อที่6เขาบอกว่า what is the domain of fx equal to square root x บวก3ลบ7ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมากถามหาโดเมนของฟังก์ชันตัวนี้ถูกไหมครับ ให้ฟังก์ชันมา ทีนี้เนี่ยเราก็ดูก่อนว่าฟังก์ชันมันอยู่ในรูปของอะไร ปรากฏว่าฟังก์ชันมันอยู่ในรูปของ root ถูกไหมครับ ถ้ามันอยู่ในรูปของ root เนี่ยแปลว่าตัวใน root ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เอา x บวก3เนี่ยออกมาเขียนถูกไหมเพราะ x บวก3เป็นตัวที่อยู่ใน root เราก็บอกว่ามันต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้น น้อยกว่า0ไม่ได้ โอเคไหมครับ เพราะเราก็ตอบแล้วครับแสดงว่า x ก็ต้องมีค่าเป็นไงครับ มากกว่าหรือเท่ากับลบ3นั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูใน choice ก็คือ choice ที่อะไรนั่นเองครับ มันก็คือ choice ที่3ถูกไหม all real number greater than or equal to ลบ3ถูกไหมครับ ก็จบแล้ว แค่นี้เอง โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อที่ 7 กันต่อครับ ดูกันครับในข้อที่ 7 นะครับ ในข้อที่ 7เขาถามว่า what is the range of fx เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2และลบ3ข้อนี้เนี่ยถามหา range ถูกไหมครับ ถ้าถามหา range ของฟังก์ชันตัวนี้ก็ต้องจากไอ้นี่ก่อนถูกไหมครับ จัดรูปก่อน เพราะว่าเราบอกแล้วว่าถ้าจะหา range ต้องจัดรูปให้อยู่ในเทอมของ x เท่ากับ something y ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พี่ขอเขียน fx เป็น y เลยนะครับ จะได้ดูง่าย y เท่ากับ x บวก2และยกกำลัง2และลบ3ถูกไหมเราก็ต้องย้าย3มาไว้ฝั่งนี้ก่อนเป็น y บวก3เท่ากับ x บวก2และยกกำลัง2เสร็จปุ๊บ เราต้องทำให้กำลัง2มันหายไปถูกไหมครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ x ตัวเดียว ถ้าจะทำให้กำลัง2หายไปก็คือต้องใส่ square root ทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น square root y บวก3มีค่าเท่ากับ x บวก2เสร็จปุ๊บเราก็ย้าย2ไปลบออก เราก็จะได้ว่ามันก็คือ square root ของ y บวก3แล้วก็ลบ2จะมีค่าเท่ากับ x ถูกไหมตอนนี้เราก็จะอยู่จัดรูปให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับ something y แล้วถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยพอเราจัดรูปเสร็จเราก็ดูว่ามันอยู่ในฟอร์มไหน ซึ่งเราก็พบว่ามันอยู่ในฟอร์มของ square root จริงไหมเพราะฉะนั้นเราก็อ้างว่าตัวที่อยู่ใน root ต้องเป็นไงครับ ตัวที่อยู่ใน root ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0จริงไหมเพราะฉะนั้นเราก็อ้างเลยครับว่าเพราะฉะนั้นแปลว่า y บวก3เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะฉะนั้น y ก็ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบ3ถูกไหมครับ โอเคนะ ไม่งงนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไปดูก่อนว่าเงื่อนไขเดิมเนี่ย y มันเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งเราจะพบว่าในเงื่อนไขเดิมเนี่ยครับ ถ้าเรากลับมาดูตรงนี้ เงื่อนไขเดิมของ y ถูกไหม y คือก้อนนี้ใช่ไหมครับ เราจะพบว่า y เนี่ยค่าที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือเท่าไหร่ครับ มันก็คือลบ3จริงไหมเพราะก้อนเนี้ยยกกำลังสองค่าที่น้อยที่สุดเนี่ยตัวเนี้ยยกกำลังสองค่าที่น้อยที่สุดของมันเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ0จริงปะเพราะว่าถ้ามันยกกำลังสองค่าน้อยสุดก็คือเป็น0แล้วก็เป็นบวกเท่านั้นถูกไหมถ้าก้อนนี้เป็น0ไปลบกับ3ก็คือจะเป็นลบ3ซึ่งก็ตรงกับที่เราคิดพอดีถูกไหมครับก็คือ y เป็นได้น้อยที่สุดก็คือลบ3แล้วมันก็ต้องมีค่ามากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็ตอบแล้ว y ก็คือมีค่าตั้งแต่ลบ3ขึ้นไป ซึ่งถ้าเราไปดูก็คือตอบข้อไหนนั่นเองครับ มันก็คือข้อ C เหมือนกันถูกไหมครับ โอเคนะครับ ไม่งงนะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 8 กันต่อครับ อ่ะน้องครับมาดูกันต่อครับในข้อที่8นะครับ ในข้อที่8เนี่ยเขาบอกงี้ What is the range of function ตัวนี้เติม f ไปด้วยนะครับ fx เท่ากับ 2 ส่วนด้วย x ลบ2ก็เหมือนเดิมครับ โจทย์ถามหาค่า range ถูกไหมครับ ว่าเป็นเท่าไหร่เมื่อให้ฟังก์ชันตัวนี้มา เพราะเนี่ยหลักการก็เหมือนเดิม จะหา range ก็คือต้องจัดรูปก่อนถูกไหมให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับ something y เพราะเนี่ยพี่ขอเขียน fx เป็น y เลยนะครับ จะได้ดูง่าย y เท่ากับ 2 ส่วนด้วย x ลบ2เสร็จปุ๊บ เราต้องจัดรูปถูกไหมที่ถ้าจัดรูปเนี่ย เราจะจัดยังไงดี เนื่องจากว่า ถ้าเราย้ายข้างไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็น x y ลบ 2y แล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ 2 ถูกไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ย พอเราย้ายข้างกลับไปปุ๊บ เอา 2 ย้ายกลับมา 2y ย้ายกลับมาก็คือเป็นบวก 2y มีค่าเท่ากับ xy ถูกไหมครับ แล้วไงต่อ จากนั้นก็คือย้าย y ลงไปถูกไหม เราก็จะได้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ2บวก 2y และส่วนด้วย y นั่นเองครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วไง ทีนี้เนี่ยเราก็ดูต่อว่ามันอยู่ในฟอร์มไหน ปรากฏว่ามันอยู่ในฟอร์มของ fraction ถูกไหมครับ ถ้ามันอยู่ในฟอร์มของ fraction แปลว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ก้อนเนี้ยห้ามเท่ากับศูนย์หรือพูดง่ายๆก็คือ y ห้ามเป็นศูนย์นั่นเองถูกไหมครับ y เป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าคำตอบก็คืออะไรครับ range ก็คือเป็นค่า real number ที่ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือข้ออะไรครับ ก็คือข้อ C นั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้คำถามคือต้องเช็คไหมก่อนเช็คก่อนไหมว่าก่อนหน้านี้นะ y เป็นอะไรบ้าง ถ้าเราไปดูนะครับ ตรงเนี้ยเดิมเนี่ย y เป็นอะไรก็ได้จริงปะถูกไหมครับ จะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้ มันขึ้นอยู่กับค่า x จริงไหมแต่ว่า y เป็นศูนย์ไม่ได้แน่นอน เพราะถ้าจะเป็นศูนย์ตัวข้างบนต้องเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ซึ่งตัวข้างบนเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย y ไม่มีทางเป็นศูนย์ได้แน่นอน โอเคนะครับ เพราะเราก็ตอบแล้วครับ y เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่า y ต้องไม่เท่ากับศูนย์โอเคนะครับเขียนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันครับ อ่ะน้องครับมาดูกันต่อครับในหัวข้อถัดมานะครับ ในหัวข้อถัดมาเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของ composite function ซึ่ง composite function เนี่ยมันก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่ข้อสอบ SAT ชอบเอามาออกบ่อยๆเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องดูเรื่องนี้ดีๆนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสักข้อหนึ่งเวลามันออกทุกครั้งนะครับในเรื่องของฟังก์ชันอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดู composite function คืออะไร composite function คือมันคือการผสมฟังก์ชันกัน 2 ฟังก์ชัน เอาฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันเนี่ยมาจอยกันถูกไหมครับ โดยที่เขาจะเอาฟังก์ชันตัวหนึ่งเนี่ยมาเป็นค่า x ของฟังก์ชันอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราอ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่า one function is input into another function as variable x such as f gx f of อันนี้มันอ่านว่า f of gx ถูกไหมครับ มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าตรงเนี้ยเดิมเนี่ยมันเคยเป็น fx ถูกไหมครับ ตัวเนี้ยจริงๆมันคือ fx แต่น้องพบว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น f Gx ไปแล้วถูกไหมครับ ก็แสดงว่าตอนนี้มันเอา gx เนี่ยมาแทนใน x ถูกไหมเอาฟังก์ชันมาแทนค่า x เดิมมันคือ x แต่ตอนนี้เราใช้ gx เป็นแทน x ถูกไหมครับ พูดง่ายๆก็คือ composite function คือการเอาฟังก์ชันตัวหนึ่งไปเป็นค่า x ของฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ถูกไหมครับเขียนไหมตรงนี้ ไม่งงนะครับ ไม่มีอะไร คือเอาฟังก์ชัน 2 ตัวมาประกอบกัน โดยที่เอาฟังก์ชันตัวหนึ่งไปเป็นค่า x ของฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูตัวอย่างแล้วกัน เพื่อทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ในข้างล่างเนี่ยครับ ตรงตารางตรงนี้เราจะมีฟังก์ชัน fx ฟังก์ชัน gx ถูกไหมครับ เราก็จะมี f of gx กับ g of fx แล้วก็ f of g1 ซึ่งเดี๋ยวเรามาเติมกันว่ามันเป็นยังไง เราดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ย fx เท่ากับ 2x ลบ5ในขณะที่ gx คือ x บวก7ถูกไหมครับ f of gx หมายความว่าไง หมายความว่า gx เป็นค่า x ของ fx ก็แปลว่า ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเอา gx เนี่ยลงไปแทนในค่า x ของ fx โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย gx ของเราคือ x บวก7 f of gx หมายถึงว่าให้เอา x บวก7ลงไปแทนใน x ของ fx ซึ่ง x ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาแทนก็คือจะกลายเป็น 2 คูณกับตรงไหนมี x ให้เปลี่ยนเป็น x บวก7แทน ถูกไหมครับ เพราะเราแทนค่าลงไปแล้วไง เอา gx แทนลงไป แล้วก็ลบ5ถูกไหมครับ นี่คือค่าของ fgx โอเคไหมครับ น้องก็จัดรูปก็ได้นะ จัดรูปสวยๆ ถ้าจัดรูปก็คืออะไรนั่นเองครับ เอา 2 กระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น 2x บวก14 แล้วลบ5เพราะมันก็คือ 2x บวก9นั่นเอง โอเคไหมครับ ถ้าน้องจัดรูป ตัวนี้พี่ไม่มีที่เขียนนะครับ พี่ขอเขียนอย่างนี้เลยนะ พี่ขอเขียนไว้อย่างนี้นะครับ น้องไปจัดรูปเอาแล้วนะ มันคือ 2x บวก9นะ ถ้าเกิดจัดรูป เขียนนะครับ ไม่งงนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้า g of fx ก็คืออะไร g of fx หมายความว่าให้เอาค่า fx เนี่ยมาแทนใน x ของ gx ถูกไหมครับ ก็คือเอาตัวเนี้ยลงไปแทนในค่า x ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะได้ว่าตรงไหนที่มี x ให้แทนด้วย 2x ลบ5แล้วก็บวกไป 7 ถูกไหมครับ นี่คือค่าของ g of fx เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรวมกันสี่รวมแล้วเนี่ยมันก็คือ 2x บวก2นั่นเอง โอเคนะครับ พี่ไม่มีที่เขียนนะ พี่ขอเขียนแค่นี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราดูต่อ f of g1 หมายความว่าไง หมายความว่าให้แทน 1 ลงไปใน gx ก่อน แล้วเอา 1 เนี่ยแล้วเอา g1 เนี่ยลงไปแทนใน x ของ fx อีกรอบหนึ่ง หรือพูดง่ายๆคือเราหาฟังก์ชัน f of gx มาก่อน แล้วเอา 1 ลงไปแทนก็ได้ โอเคไหมครับ ซึ่งตอนนี้เราหามาแล้วเอง ตัวนี้ถูกไหมครับ ฟังก์ชันตัวนี้ เราก็แค่เอา 1 ลงไปแทน แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเอา 1 ลงไปแทนเนี่ยก็จะกลายเป็น1บวก7เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 16ลบ5เหลือ 11 ก็ตอบแล้วครับ ฟังก์ชันของ g ลบ1เอ้ย g 1ก็คือ 11 โอเคนะครับ ไม่มีอะไรนะ มันคือการเอาค่าฟังก์ชันตัวหนึ่งไปแทนในค่า x ของฟังก์ชันอีกตัว แค่นั้นเองครับ ลองดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อนี้ x บวก1กับ 2 ยกกำลัง 2 บวก 4 แล้วคราวนี้เขาถามว่า g of fx เป็นเท่าไหร่ถูกไหมก็คือเอาค่าของ gx ลงไปแทนใน x ของ f เพราะเนี่ยถ้าเอาก้อนเนี้ยลงไปแทนใน x ก็คือจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ มันก็จะกลายเป็น 2x กำลัง 2 บวก 4 แล้วก็บวกเพิ่มอีก 1 ถูกไหมครับ นี่ก็คือค่าของ f of gx ในขณะที่ g of fx เนี่ย มันคือการเอาค่าของ fx เนี่ยไปแทนในค่า x ของ gx ถูกไหมครับ ก็คือเอาก้อนนี้ กลับเข้าไปแทนในก้อนนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 2 คูณด้วย x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 แล้วบวก 4 โอเคนะครับ พี่ไม่ได้กระจายให้นะ ทีนี้เนี่ย f of g 1ก็หมายความว่าให้เอา 1 ลงไปแทนในฟังก์ชันของ f of gx ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ เอา 1 ลงไปแทนก็เป็นเท่าไหร่ 1 ยกกำลัง 2 ได้ 1 คูณ 2 ได้ 2 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 ก็ตอบแล้วครับ ตอบ 7 โอเคนะครับ ไม่งงนะอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย fx คือ x กำลัง3ลบ1ส่วน gx คือ 3x เพราะฉะนั้น f of gx ก็คืออะไรครับ ก็คือเอาค่า gx ลงไปแทนในค่า x ของ fx ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 3x ทั้งหมดยกกำลัง 3 แล้วลบ 1 ถูกไหมครับ เขียนนะไม่งงนะครับ ในขณะที่ g of fx ก็คือเอาค่าของ fx เนี่ยไปแทนในค่า x ของ gx มันก็จะกลายเป็น 3 คูณกับ x กำลัง 3 แล้วลบ 1 โอเคไหมครับ เสร็จปุ๊บ f of g 1ก็คือหมายความว่าให้แทน 1 ลงไปในค่าของ f of gx ก็เอา 1 ลงไปแทนตรงนี้ครับ มันก็จะกลายเป็น 1 คูณกับ 3 เป็น 3 3 ยกกำลัง 3 เป็น 27 27 ลบ 1 เหลือ 26 โอเคนะครับ ไม่งงนะ ตัวต่อมา 1 ส่วน x คือค่า fx ส่วน 1 ส่วน x บวก 1 คือค่าของ gx อ่ะ เรามาหา f of gx กัน f of gx หมายความว่าให้แทนค่าของ gx ลงไปใน x ถูกไหมครับ ของ fx เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 1 ส่วน ตรงเนี้ยมันเคยเป็น x ให้แทนลงไปด้วย 1 ส่วน gx รอบหนึ่งอ่ะ โทษทีนะครับ ไม่มีที่เขียน 1 ส่วน 1 ส่วน x บวก 1 ถูกไหมครับ นี่คือค่าของ f of gx ถ้าจัดรูปสวยๆเนี่ย มันก็จะพลิกกลับขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ครับ x บวก 1 นั่นเอง โอเคนะครับ ไม่งงนะ ลองไปทำดูนะครับตรงนี้ ในขณะที่ค่าของ g of fx หมายความว่าให้เอาค่าตัวเนี้ยลงไปแทนในค่า x ของ gx ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 1 ส่วนด้วย 1 ส่วน x แล้วก็บวกกับ 1 โอเคนะครับ ตัวนี้พี่ไม่ได้จัดรูปนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามหาต่อแล้ว ที่เขาถามตัวนี้เขาถามว่า F of g 1เป็นเท่าไหร่ ก็คือเอา 1 ลงไปแทนใน f of gx ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ f of gx เอา 1 ลงไปแทนก็จะกลายเป็น1บวก1เป็น 2 นั่นเอง โอเคไหมครับ ส่วนตัวสุดท้าย fx ก็คือ 2x ในขณะที่ gx ก็คือ 2 ยกกำลัง x เพราะฉะนั้นเนี่ย f of gx ก็คือเอาค่า 2 ยกกำลัง x เนี่ยแทนลงไปใน x ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็น2อ่ะนี้ขอลบนิดนึงครับ ไม่มีที่ มันจะกลายเป็น 2 คูณกับ 2 ยกกำลัง x หรือมันก็คือ 2 กำลัง x บวก1นั่นเองถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราเอา g of fx เนี่ย เราจะหาตรงนี้ มันก็คือการเอาค่าของ fx ลงไปแทนในค่าของ x ของ gx ถูกไหมครับ เพราะมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 2 ยกกำลัง 2x ถูกไหม ตรงไหนมี x ให้แทนด้วย 2x เสร็จปุ๊บตัวถามว่า f of g 1เป็นเท่าไหร่ ก็คือให้แทนค่า 1 ลงไปในค่าของ f of gx ก็คือตัวนี้ ถูกไหมครับ เอา 1 แทนลงไปก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง1บวก1ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 หรือก็คือ 4 นั่นเอง โอเคนะครับ เขียนนะไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ composite function เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย จริงๆ ก็คือถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์มัน คอนเซปต์ก็คือแค่เอาฟังก์ชันตัวหนึ่งเนี่ยไปแทนในค่า x ของฟังก์ชันอีกตัวหนึ่ง เพียงแต่ว่าต้องดูดีๆว่ามันเอาตัวไหนแทนตัวไหนกันแน่ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นก้อนนี้ เป็นก้อนนี้ความหมายมันคือเอา gx ไปแทนในค่า x ของ fx แต่ถ้าเป็นก้อนนี้มันหมายความว่าเอาค่าของ fx ไปแทนในค่า x ของ gx ถูกไหมครับ ต้องดูดีๆ ตัวที่อยู่ในวงเล็บมันคือ x โอเคไหมอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูโจทย์สักข้อหนึ่งนะครับ ในข้อที่ 1 ข้อนี้ ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่า ถ้า fx เท่ากับ1บวก square root x และค่าของ fg 2เท่ากับ 4 then gx could be any of the following except ก็คือโจทย์ถามโจทย์ให้ฟังก์ชันมาครับ ฟังก์ชันคือตัวนี้ และโจทย์ก็ให้ข้อมูลมาว่า f ของ g 2เนี่ยมีค่าเท่ากับ4นะ แล้วก็ถามว่า gx เนี่ยเป็นค่าไหนไม่ได้ เราจะรู้ว่า gx เป็นค่าไหนไม่ได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ เราสามารถแก้มาก่อนแล้วถูกไหมครับว่า gx คืออะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยให้เรามาดูตรงนี้ครับ ข้อมูลที่เขาให้มาก็คือ f ของ g 2ถูกไหมครับ เท่ากับ 4 มันหมายความว่าไง ถ้าเราอ่านเนี่ย เราจะพบว่าตรงเนี้ยมันเป็น composite function ถูกไหมครับ ซึ่งค่า x ของ fx ก็คืออะไรนั่นเองครับ ค่า x มันคือค่า g 2นั่นเองถูกไหมตอนนี้ใช่ไหมครับ ค่า x คือ g 2ในขณะที่ค่า y เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ คือ 4 นั่นเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า ถ้าเกิดว่าเราแทน x ด้วย g 2เราจะได้ y เป็น 4 โอเคไหมครับ หรือถ้าเรามาดูในนี้ fx ก็คือค่า y ถูกไหมอ่ะพี่ขอเขียน fx ตรงนี้นะ เอา fx มาเขียนเป็น y เลยนะครับ y เท่ากับ1บวก square root x ถูกไหมถ้าเราแทน x ด้วย g 2จะได้ค่า y เป็น 4 เพราะฉะนั้นแทนเลยครับ ถ้า x เท่ากับ g 2นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า y จะมีค่าเท่ากับ4บวก1บวกด้วย square root ของอะไรครับ g 2ถูกไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราย้าย1ไปลบออก มันก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เราก็ได้เป็น3เท่ากับ square root ของ g 2ถูกไหมครับ ถ้าเรายกกำลังทั้งสองข้าง เราก็ได้เป็น9เท่ากับเท่าไหร่ครับ g 2ความหมายแปลว่าอะไรเนี่ย อ่ะเขียนสวยๆครับ หรือก็คืออะไรนั่นเอง g 2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ g 2มีค่าเท่ากับ9ตรงเนี้ยมันบอกอะไรเรา ค่า g 2เท่ากับ9ถ้าเรามาตีความต่อ ความหมายมันแปลว่าอะไรครับ ความหมายมันแปลว่าถ้า เราแทน 2 ลงไปใน x ของ gx ถูกไหมครับ ถ้า x เป็น 2 ค่าของ g 2ก็คือจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ g 2จะมีค่าเป็น9ถูกไหม x เป็น 2 ค่าของ g 2จะมีค่าเท่ากับ9นั่นเอง หรือค่าของ gx หรือค่า y อ่ะจะมีค่าเป็น 9 เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือ เราเอา 2 ลงไปแทนในฟังก์ชันทุกตัวนะครับ ที่เขาให้มา เพราะเขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่ gx ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรา 2 ลงไปแทนปุ๊บเนี่ยคำตอบต้องเป็น 9 จริงปะถ้าเกิดแทนตัวไหนแล้วไม่ใช่ 9 ก็คือตัวนั้นเป็น gx ไม่ได้ เราลองแทนดูตัวแรก เอา 2 แทนลงไปครับ2คูณ5เป็น 10 10ลบ1ได้ 9 เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ได้แปลว่าไม่เอาถูกไหมครับ ตัวต่อมาเอา 2 แทน2คูณ4เป็น 8 8บวก1เป็น 9 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ครับ โอเคไหมตัวต่อมา2คูณ3เป็น 6 6บวก2เป็น 8อ่ะตอบข้อนี้เลยครับถูกไหม น้องจะลองเช็คดูต่อก็ได้นะครับ ในข้อที่4ข้อ D เนี่ย2คูณ2เป็น 4 4บวก5เป็น 9 เหมือนกันถูกไหมตัวนี้2กำลัง3เป็น 8 8บวก1ก็เป็น 9เพราะฉะนั้นก็ตอบแล้วครับ ข้อ 4 เป็น gx ไม่ได้ เพราะว่า gx ต้องเมื่อแทน 2 ลงไปปุ๊บต้องได้ 9 โอเคไหมครับ เขียนนะ ไม่งงนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ composite function ครับ